ความเดิมตอนที่แล้ว สาว yandere ได้กลับมาจากความตายและหวังที่จะแก้แค้น จึงได้ทำการลักพาตัวชิกกี้ไป โชคยังดีที่ NJ และเพื่อนๆ ได้ตามไปช่วยชิกกี้กลับมาได้ และได้ทำการจับสาว yandere เข้าคุกได้สำเร็จ
ไปเลย เดินเร็วๆอย่าชักช้าลีลาเดินไปไว
เข้าใจแล้วค่ะ
ห้องเบอร์3คือห้องของเธอ
นี่คือคนที่จับตัวชิกกี้ไปสินะ
ใช่แล้วครับผม
โอเค ห้องขังห้องนี้เลยเข้าไปเลย
ไปเข้าไปเลยห้ามหันมานะเร็วๆสิเอาละเดินนิ่งๆ เรียบร้อยแล้วครับ
ฉันไม่ผิด ฉันแค่มีความรัก ทำไมฉันถึงจะต้องติดคุกด้วยล่ะคะ ใช่ไหมล่ะคะท่านผู้คุม ฉันน่ะแค่มีความรักเองไม่ใช่เหรอคะ ไม่ใช่เหรอคะ
ความรักอะไม่ผิด แต่มันผิดที่เธอลักพาตัวเข้ามาต่างหากล่ะ
ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่เลยค่ะ ทำไมฉันจะต้องมาติดอยู่ในที่แบบนี้ด้วยล่ะคะ ฉันคิดถึงคุณจังเลยค่ะ คุณชิกกี้ เอ๊ะนั่นมันคุณชิกกี้นี่นะ
เข้าใจแล้วล่ะคุณตำรวจเอาแบบนั้นก็ได้งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะส่งคนมาช่วยทำความสะอาดก็แล้วกันนะ
คุณชิกกี้คะคุณเอ็นเจ
เอ๋
โอ้ยเสียงคุ้นๆเฮ้ยนั่นมันผู้หญิงที่จับตัวพวกเราไปนี่นะ
หายจริงด้วย
ช่วยฉันด้วยค่ะ คุณชิกกี้ คุณเอ็นเจ ช่วยฉันด้วยเถอะนะคะ เอาฉันออกไปเถอะค่ะ
หาย
เฮ้ยชิกกี้ฉันว่าพวกเราอยู่ตรงนี้นานๆไม่ได้แล้วล่ะฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
นั่นสิ
ไม่นะคะ คุณชิกกี้ คุณเอ็นเจ รอฉันก่อนสิคะ อย่าทิ้งฉันไว้แบบนี้ คุณชิกกี้ คุณเอ็นเจ
เฮ้ยรู้สึกผิดชะมัดเลยอ่ะพวกเราทำถูกแล้วใช่ไหมอ่ะพอเห็นเขาอยู่ในคุกแบบนั้นก็รู้สึกเสียใจขึ้นมาเลยอ่ะ
แต่สิ่งที่เขาทำก็ผิดจริงๆนี่นะ
ก็จริงอ่ะเอาล่ะทุกคนมาช่วยกันกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
ใช่ๆขอคนละ1ไลค์
แล้วก็มาเช็คชื่อกันหน่อยไหนใครที่มาแล้วให้พิมพ์คำว่ามาแล้ว
พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์กันเลย
แล้วก็ตอนนี้พวกเราขายพวงกุญแจสุดน่ารักชิกกี้เอ็นเจแถมมีจำนวนจำกัดด้วยนะช้าหมดอดนะบอกให้ สามารถสั่งซื้อได้แล้วในเพจ Facebook เลยนะ
ยาฮ
กดไลค์กูดไลค์เอาล่ะไปดูการ์ตูนกันต่อเลย
Let's go let's go
เอาละแม่หนูถึงเวลาทำงานแล้วออกมาได้แล้วเร็วเข้าเร็ว
ถึงเวลาทำงานแล้วเหรอคะ เข้าใจแล้วค่ะ
เออใช่แล้วแหละวันนี้เป็นเวรของเธอเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปที่ทำงานโอเคไหมโอเคเดินตามฉันมานะ
ทางนี้เหรอคะ
ใช่แล้วเดินเข้าไปเลย เอาละงานวันนี้คืองานปลูกผักนะและนอกจากการปลูกผักแล้วเธอจะต้องเก็บพวกก้อนกรวดพวกนี้ไปให้หมดด้วยเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
ดีมากส่วนเมล็ดพันธุ์นะอยู่ในกล่องตรงนั้นหมดแล้วฉันจะเข้ามาเช็คเป็นระยะระยะนะว่าเธอทำงานดีหรือเปล่า
เข้าใจแล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ
ดีมากเอาละรีบๆทำให้เสร็จจะได้ไปกินข้าว
ค่ะ เอาล่ะฉันต้องรีบทำงานให้เสร็จแล้วฉันจะได้ไปกินข้าวไวขึ้น ปลูกผักเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปก็มาเก็บก้อนกรวดพวกนี้เหนื่อยชะมัดเลยค่ะตัวฉันไม่เคยทำงานแบบนี้มาก่อนเลยอะงานใกล้จะเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะตรงนี้เสร็จแล้วเก็บตรงนี้เสร็จอีกนิดนึงก็จะเรียบร้อยทั้งหมดอ๋อเดี๋ยวนะนั่นมันอะไรกันนะทำไมถึงมีของแบบนี้มาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะคะ มีกล่องแปลกๆถูกซ่อนเอาไว้ที่นี่ฉันน่าสงสัยจังเลยค่ะว่าข้างในจะเป็นอะไรว่าแต่ว่าผู้คุมอยู่ไหนกันล่ะคะ
วันนี้กลางวันกินแกงไตปลากันดีกว่าไหมเพราะที่เมียฉันทำมานะ
ผู้คุมกำลังคุยอยู่เลยฉันว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีที่สุดแล้วล่ะค่ะที่ฉันจะได้ลองเปิดดูว่าข้างในมีอะไรไม่จริงนะทำไมถึงมีคันโยกแล้วก็มีดมาอยู่ที่นี่ล่ะคะ แบบนี้มันเหมือนกับว่าเป็นโอกาสให้ฉันได้หนีเลยนี่คะก่อนอื่นเลยฉันจะซ่อนมันไว้ในกระเป๋าก่อนค่ะนี่ละโอกาสที่ฉันจะได้หนีฉันมีเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงแล้วที่จะหนีออกไปจากที่นี่ไม่อย่างนั้นตอนเช้าฉันจะถูกค้นกระเป๋าและเจอของพวกนี้ต้องดูผู้คุมหน่อยแล้วว่าอยู่ที่ไหนจะได้ปลอดภัย
เฮ้ย
ผู้คุมทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ล่ะคะมายืนตรงนี้นานหรือยังคะ
นี่เธอไม่ต้องมาทำไขสือเลยนะนักโทษคนอื่นๆเขาบอกฉันหมดแล้วว่าเธอทำตัวมีพิรุธอยู่ตรงนี้
นักโทษคนไหนเหรอคะ
ก็ไอ้นักโทษที่ยืนอยู่ตรงนั้นยังไงล่ะตรงนู้น
ผมเห็นจริงๆนะครับคุณตำรวจผู้หญิงคนนี้ทำอะไรลับๆล่อๆ
เอาละแอบเก็บซ่อนอะไรไว้ไหนเอาออกมาดูซิ
ก็ได้ค่ะคือว่าจริงๆแล้วฉันน่ะฉันแอบขโมยเจ้ากรวดนี่นะคะขอโทษนะคะ
หาก้อนกรวดเหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าฉันไม่เอาแล้วล่ะค่ะขอโทษนะคะเอาคืนไปให้หมดเลยค่ะ
นี่เธอรู้ใช่ไหมว่าเธอไม่อนุญาตให้เอาอะไรกลับเข้าไปในคุกได้นะไม่ว่าจะเป็นดินหรือกรวดก็ตาม
ฉันเข้าใจแล้วค่ะขอโทษจริงๆนะคะ
อย่าให้เกิดขึ้นอีก
เฮ้ยเกือบไปแล้วไม่ละฉันถ้าเจอของในกระเป๋าแล้วก็แหม มีคนปากสว่างแบบนี้ฉันจะจำคุณเอาไว้นะคะ
เอาละได้เวลากินข้าวแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปที่ห้องครัวนะเอาละเดินตามทางไปเลยเดี๋ยวฉันจะยืนเฝ้าเธออยู่ตรงนี้
ฉันขอขนมปังค่ะถ้าเป็นไปได้ฉันขอนมด้วยได้ไหมคะ
ได้เลยไม่มีปัญหารอแป๊บหนึ่งนะนี่วันนี้ใครจะมาเฝ้าทางลับงั้นเหรอทางลับนะเหรอนี่เสียงเบาๆหน่อยเดี๋ยวนักโทษจะได้ยินเราคืนนี้น่าจะเป็นตำรวจใหม่นะที่มาเฝ้านะตำรวจใหม่จะรอดเหรอมาเฝ้าทางลับเนี่ยเดี๋ยวหัวหน้าเขาจะจัดการเองแหละ
ฮะทางลับงั้นเหรอทางลับคืนนี้สินะ
หัวหน้าอะไรอ่ะ
<laughs> อ๋อเปล่าค่ะพอดีดีใจที่จะได้กินนมนะคะขอบคุณนะคะงั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ ทางลับที่ว่าเนี่ยหมายถึงอยู่ที่นี่สินะคะฉันต้องหาให้เจอคืนนี้ฉันจะต้องหนีไปจากที่นี่ให้ได้เลยค่ะเพราะวันนี้น่ะเป็นโอกาสสุดท้ายของฉันแล้ว เอาละฉันว่าถึงเวลาแล้วล่ะค่ะเพราะว่าช่วงใกล้เที่ยงคืนจะมีคนเฝ้ายามแค่ไม่กี่คนเท่านั้นหลังจากที่ฉันเฝ้าสังเกตมานานฉันจะเสียเวลาไม่ได้แล้วล่ะค่ะและฉันจะใช้เจ้านี้คันโยกนี้ในการเปิดประตูกรงและออกไปจากที่นี่ค่ะเปิดได้จริงด้วยเอาล่ะออกไปหาอิสระกันเถอะค่ะ ฮะ มีผู้คุมอยู่ตรงนี้หนึ่งคนทำยังไงดีล่ะคะสงสัยฉันคงจะต้องมอบความรักให้เขาอย่างเต็มที่แล้วล่ะค่ะช่วยหลับฝันดีไปสักพักหนึ่งเถอะนะคะคุณตำรวจ ฝันดีนะคะคุณตำรวจ ขอโทษด้วยนะคะเอาล่ะเสร็จแล้วหนึ่งฉันต้องรีบไปแล้วก่อนที่สัญญาณแจ้งเตือนจะดัง ฉันต้องค่อยๆย่องเงียบๆไม่นะดันมีตำรวจอีกหนึ่งคนคอยเฝ้าทางขึ้นเอาไว้ ฉันคงไม่มีทางเลือกแล้วล่ะค่ะช่วยหลับฝันดีไปสักพักหนึ่งด้วยนะคะ คุณตำรวจ <laughs> แหมมีความสุขจังเลยค่ะทุกครั้งที่ได้จับมีดแบบนี้เอาละต้องรีบไปแล้ว แล้วตรงนี้ก็ถึงห้องครัวไม่นะ อีกแล้วเหรอคะทำไมวันนี้ตำรวจถึงเยอะขนาดนี้ล่ะฉันคงไม่มีทางเลือกอีกแล้วสินะคะแหมฉันไม่อยากทำจริงๆนะฉันน่ะไม่อยากจะทำอะไรที่ต้องให้พวกคุณบาดเจ็บเลยนะคะแต่มันช่วยไม่ได้นี่นะ
เฮ้ยนักโทษทำไมถึงไม่อยู่ที่นี่
เอาล่ะฉันจำเป็นจะต้องปลอมตัวขอยืมคีย์การ์ดหน่อยนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะฉันใช้คีย์การ์ดของคุณตำรวจไปหาชุดตำรวจผู้หญิงมาเท่านี้ก็น่าจะโดนจับได้ยากขึ้นแล้วล่ะค่ะแล้วฉันจะเริ่มหาจากตรงไหนก่อนดีล่ะคะ
เฮ้ยนั่นใครอยู่ตรงนั้นน่ะ
ฮะ
นั่นเธอเป็นใครน่ะ อ๋อเธอคือตำรวจใหม่ที่มาเฝ้าทางลับใช่ไหมล่ะฮะ
อ๋อใช่แล้วค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองไม่ต้องกังวลนะทางลับเนี่ยมันเนียนอยู่แล้วข้างหลังเตาเผาน่ะเธอจะเห็นว่าสีมันแตกต่างกันว่าแต่เธอชื่ออะไรนะ
ฉันชื่อฉัน
เธอนี่ดูคุ้นๆนะ
งั้นเหรอคะน่าจะจำผิดนะคะ
เดี๋ยวนะหันหน้ามาหน่อยเซ
คือว่าฉันไม่ค่อยสะดวกนะคะ
ฉันสั่งให้เธอหันหน้ามา
ฉันคงไม่มีทางเลือกอีกแล้วสินะคะ ขอโทษทีนะคะคุณตำรวจ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเธอนี่มันนักโทษลักพาตัวนี่นะทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้
เมื่อกี้บอกว่าไงนะหลังเตาเผาสินะ อยู่ไหนนะจ๊ะทางลับของฉัน เตาเผาที่มีพื้นที่สีแตกต่างอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ค่ะ เอ๊ะ ฉันว่าน่าจะเป็นตรงนี้แน่เลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้น่ะสีไม่เหมือนที่อื่นเลยนี่คะ ฉันจะลองยกเตาเผานี้ดูก่อน เรียบร้อยค่ะ ใช่จริงๆด้วย คงต้องออกแรงผลักกันหน่อยแล้วฮึบ ฉันเจอทางลับจริงๆแล้วล่ะค่ะ ฉันกำลังจะออกไปเป็นอิสระ ฉันกำลังจะออกไปหาคุณชิกกี้กับเอ็นเจ ดีใจจังเลยค่ะ เอ๊ะ ที่นี่มันโล่งแปลกๆนะคะ ที่นี่มันที่ไหนกันแน่นะคะ ทั้งเปียกทั้งชื้น ลองเดินไปตามทางดูก่อนเฮ้ยนั่นมันอะไรกันนะคะ ทำไมถึงมีฝูงซอมบี้ถูกขังอยู่ที่นี่ได้ล่ะคะ หรือว่าเจ้าซอมบี้พวกนี้คือคนที่ติดเชื้อ และกลายเป็นซอมบี้ในที่สุดเฮ้ยฉันอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะคะ ฉันไม่รู้สึกหลงรักพวกคุณเลยละค่ะ ลานะคะ ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่ ใกล้แล้วอิสระของฉัน อิสระ อิสระ ฉันทำได้จริงๆด้วยล่ะค่ะ ดูสิ นี่นะโลกภายนอก ฮะ เสียงนั้นมันเสียงแจ้งเตือนตำรวจรู้แล้วว่าฉันหนีออกมา ฉันต้องรีบไปจากที่นี่แล้วล่ะค่ะ ฉันต้องหนีออกไปให้ได้ ฉันจะโดนจับตัวไม่ได้เลยล่ะค่ะ คุณชิกกี้คะ คุณเอ็นเจคะ รอฉันก่อนเถอะค่ะ ฉันกำลังจะตามหาคุณ ไม่ว่าพวกคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม